สวัสดีครับ อันนี้ยาอย่างก็
ยายเป็นเจ้า
ยายเปงนี่เนาะ
เจ้า
ยายเปงนี่ประทับใจน้ำไอวอเตอร์อย่างใดก็
กินแล้วมันดี
ครับ
สบายดีเบาแข้งเบาขาแล้วก็ นิ่วออกตัว
อ๋อนิ้วสด
นิ่วสดออกตัว
ครับ กินเข้าไปนักกว่าที่นิ้วสดเนี่ย
กินสองกระปุก
สอง
กระปุกที่กินคนเดียวนะกินสามคน
สองกับ นะ อ๋อกินสามคนแล้วก็นิ้วสดอีก
สาม นิ่วสดออก
ครับเป็นนิ้วนี่ไปโรงพยาบาลก็ครับ
ไปโรงพยาบาล
ครับ
โรงพยาบาลพวกก็ตรวจพอมันว่าติด อย่างเจือ
ครับ
กระเพาะเยี่ยว
อ๋อกระเพาะปัสครับ
แล้วก็ ว่ากับยาฮื้อแล้วก็เป็นเห็น5 วันเพิ่งเข้าไปแม่กะ
ครับ
ทีนี้ก็ มาแถวบ้านแล้วก็มากินยา ก่อนเมื่อตอนท่านนะ
ครับ
กินเม็ดกินเม็ดเดียวอ่ะนะ
ครับ
กินตกแมลงมาก็ เหี่ยวเพราะเหี่ยวมันก็ปวดนะ
ครับ
ปวดนั่ง แมวนั่งส้วมแล้วก็ มันก็บอกออก
ครับ
นั่งแก๊สมือก็ลงมาลุ่มฮะ
ครับ
ที่เสียดายลุ่มฮะนะแล้วก็ลอง
ครับ
เหี่ยวแล้วมันโชดออก
อ๋อนิ้วเนี่ย
ก็ว่าอย่างเงี้ยก็มือบีบบีบพอมันก็แข็งมันแดงแต่
อ๋อ
เป็น มันแบบมันจะนี่นะมันเป็นหลุดจิตนะ
ครับครับเป็นนามมนุษย์จุดจีดนี่เนาะ
บีบคอมัน อันน่ะ
ครับ
ถึงนายบัดตันแบบนี้น่ะ
อ๋อเหมือนกันในวัดตาลเลยเนาะสดมาตอนที่มันสดนั้นแสบก่อน
อันน่ะมันแข็งอันน่ะ มัน แสบมันก็
แสบเหมือนกันเนาะ
แสบกะ
ครับ
แล้วก็
แล้วก็
หมอก็นัดแถมว่าอัน5 วันถึงไปให้ได้
ครับ
แต่ที่ไปก็บอกหมอว่ามีอย่างห้องออกบอกว่าถ้าอย่างนี้เอง
ครับ
ก็อัน ถ้ากี่วันฮะ5 วันก็ไป เพราะก็เหี่ยวอยู่ไปตรวจ
ครับ
พอตรวจพอแล้วก็มันว่ายาย อันนิ้วนี่หมดละเดิมมีเม็ดเดียวละเอีย
อ๋อ
ไม่มีแต่อันละมา
ครับ แล้วก็
<laughs> อ้าว
อย่าบอกเขาเพิ่นว่าเป็นยากินน้ำนี่ก็ไม่ได้ว่าเนาะบ่ได้ว่า
จะได้ว่าจะก็
เฮาบ่ใจหูเนาะว่ามันแน่เนาะเรามาหันอีเฮาจะจงว่ามันเป็นแต่น้ำที่มันโซดเนาะ
เอาหมูนะกันแม่กะ น่าว่า
ครับ ยายเปงนี่อยู่บ้านอย่างก็
ห้วยพังค่า
ว่าปังคาอายุเท่าใดแล้วแน่
66
โอ้ยสีหนุ่มอยู่เด้อ
หก
ครับอยู่ห้วยปังคาแต่ก่อนอยู่ห้วยซ้อยแต่
อยู่ที่ซอย
ครับผมเลยไปอยู่ห้วยปังคาเนาะลูกหลานสบายดีกู้คนเนาะ
สบายดีทุกคนเจ้า
โอ้ดีใจขนาดครับขอบคุณครับยายสวัสดีคร
เจ้า เจั้า
บ